นี่เป็นอรรถกถาข้อสั้นๆไม่รู้จะออกหรือเปล่าน่าจะออกเนาะ ออกได้นะข้อสั้นๆ
好。
อรรถกถาแห่งพยเพรวสูตรว่า
บทว่า
อันนี้ ตั้งอัด
จุด
ตามระเบียบ ใส่เตียโถเข้าไป บทว่า
ประหยัด
พยาปนจิตตา
ความว่า
ความว่าหรือว่าหมายความว่าหรือว่าได้แก่ก็ได้ ผู้มีจิตวิบัติ เพราะละความเป็นปกติจิต วิชะเหนะละนะวิชะเหนะแปลว่าละ เพราะละความเป็นปกติจิต ขึ้นประโยคใหม่ ไม่ได้ตั้งอัดอันนี้อธิบาย จริงโย จิต ที่ไปตามกิเลส ย่อมละ
ความ
ปกติภาพ ปกติภาวะ หรือว่าย่อมละความเป็นปกติ <laughs> แต่สมมติก็จะแปลทับศัพท์นะย่อมละปกติภาพ
เป็น
เป็น
ของเสีย
จิตที่เสีย ปูติกัง
กระ
เป็นตัวขยายของจิตนะนี่มีเกียร์สองตัวเนี่ยมีวิชหิกับ วิชาติกับปูติ เป็นจิตเสีย เหมือน ข้าวและกับเหมือนข้าวและกับที่บูด ปุราณะเขาใช้เป็นบูดเลยนะ ถ้าอาหารมันของเก่าอาหารมันเก่าจะเป็นอาหารบูดนะ
อืม
เป็นอาหารบูด ต่อไปตั้งอัดนี่ตั้งอัดเมื่อตั้งอัดก็เอามาปทัสสะ เอาปทัสสะมา อิติยโถตามระเบียบ ใส่ตรงไหน อิทีมีอยู่แล้วเอาเฉพาะอโถมาก็พอ นะมีตีอยู่แล้วอ้าว <coughs> บทว่าปทุถมนสังกัปปา ความว่า ผู้มีความดำริในจิตอันโทษประทุษร้ายแล้ว นะต่อไปอธิบายเริ่มตั้งแต่เนี้ยมาจนถึงสมนากตา
ผู้ทาง
เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมนะ เป็นผู้มีความดำริจิตหรือว่าเป็นผู้มีความดำริในจิตอันโทษประทุษร้ายแล้ว คือว่าผู้ประกอบแล้วด้วยความดำริในจิต อันไม่ดี
ไม่เป็นประโยชน์
คือว่าอันยังความเสียหายให้เกิดขึ้น
แก่
แก่ชนเหล่าอื่น ชนกะนะชนกะเป็นเหตุกัดนะชนกะเป็นเหตุกัดนะแปลว่าให้เกิดนะเวลาแปลว่าให้เกิด เป็นสภาพของเหตุกัดเพราะฉะนั้นต้องแปลว่า ให้เกิด อนัตถามาความเสียหาย ความชิบหายไม่ใช่ประโยชน์ <laughs> ได้ไหม อธิบายสังกัปปามีอธิบายก็คือประกอบนะ มีความดำริในจิตอันโทษประทุษร้ายแล้วคือว่าเป็นผู้ ประกอบแล้วคือว่าเป็นผู้ประกอบแล้วด้วยความดำริในจิต อันไม่ดี นะอันไม่ดีไม่ดีก็คือเสียหายเวลาแปลว่าแปลเสียหายก็ได้นะ คือว่าอันยังความเสียหายให้เกิดขึ้นแก่คนเหล่าอื่น ง่ายๆนี่ตั้งอาจธรรมดาไม่มีปัญหาตรงนี้ก็ใส่อะไรเข้าไปเนี่ย ใส่วจนังเข้าไปนะเวลาแปลนะวจนังใส่คำเข้ามานะต้องใส่คำเข้ามานะใส่คำเข้ามาตรงนี้ คำว่าอนัพิชาลุเป็นต้น
แม่มะลิ
นักศึกษาพึงถือเอาโดยในตรงกันข้ามกับคำที่ข้าพเจ้ากล่าวแล้วปฏิปคะหมายว่าที่เป็น
อ้อม
ปฏิปักษ์ในอันเป็นปฏิปักษ์เวลาก็แปลก็ว่าตรงกันข้ามเลยนะเวลาแปลนะ ถือเอาโดยใน ที่เป็นปฏิปักษ์ทับศัพท์ คนที่เป็นปฏิปักษ์กับเราคือฝ่ายตรงกันข้ามกับเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาปฏิปักษ์ปฏิปักษ์เวลาแปลว่าตรงกันข้ามเลยนะ โดยในตรงกันข้ามกับคำที่ข้าพเจ้ากล่าวแล้ว ต่ออีก ส่วนในอรรถกถาปฏิสัมภิทามรรค ท่านก็กล่าวไว้และท่านก็กล่าวไว้ว่าเข้าไปเลยนะ ท่านก็กล่าวไว้ว่าเข้าไปเลยตรงนี้ หรือว่าท่านกล่าวไว้ และนี้มันมีตู่อยู่ด้วยต้องเวลาแปลว่าส่วนดีกว่านะแปลว่าส่วนแล้วก็ในไปเลยจะดีกว่านะเวลาแปล ส่วนในอรรถกถา ปฏิสัมภิทามรรคท่านก็กล่าวไว้ว่า บทว่าตั้งอัดเหมือนเดิมเป็นบท ไม่ใช่ประธานไม่ใช่ประธานเพราะฉะนั้นก็ตั้งอัดธรรมดาตั้งอัดตามระเบียบ ตั้งอัดตามระเบียบ บทว่าอเวราได้แก่อิเตียโถ อิเตียโถได้แก่ไปเลยนะ มีแค่ตัวเดียวไม่ต้องแปลว่าความว่านะแต่ว่าได้แก่ไปเลย หรือแปลว่าคือก็ได้ตามสะดวกนะ
เว้นจากเวร
บทว่าอเวรา ได้แก่เว้นจากเวร นะเว้นจากเวรตอนนี้ก็เหมือนเดิมใส่อะไรเข้าไป ปัทสะมีบทเดียวนะ มีบทเดียวก็ใส่ปัทสะเข้าไปนะ อ้าวอิเทียโถก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม อ้าวบทว่าอภยาปชา ได้แก่ เว้นจากพยาบาท นะเว้นไปเลยนะเป็นละหิตามาเว้นไปเลยนะ เว้นไปเลยนะ ต่อไปอีกอันนี้ก็เหมือนกันนะใส่เข้าไปเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ค่ะ
อรรถกถาเพียวๆเลยแถวเนี้ยตั้งอัดตั้งอัด บทว่าอนิติกา ได้แก่ หาทุกข์ไม่ได้หรือไม่มีทุกข์ก็ได้ ไม่มีทุกข์ก็ได้หรือหาทุกข์ไม่ได้ก็ได้ตามสะดวก บาลีว่าอ้าวปาโถปาโถแปลว่าบาลีนะ บาลีว่าอนีคาดังนี้ก็มีบ้าง ดังนี้ก็มีดังนี้ก็มีบ้างนะ หรือก็มีบ้างเฉยๆก็ได้นะ พระบาลีว่าอนีคาก็มีบ้าง หรือว่าพระบาลีว่าอนีคาดังนี้บ้างก็ได้ไม่ว่ากันตามสะดวกนะ ท่านคงไม่ออกมากินหรอกแถวเนี้ย ต่อไปอีก หลายบทหลายบท บางทีก็แปลว่าข้อว่าเลยนะเนี่ยหรือคำว่าไปเลยเนี่ย หลายบทหลายบทก็ต้องใส่เข้ามา อาทานัง อันนี้ก็ใส่เข้ามาอีเทียโทเหมือนเดิม เห็นไหม หลายบทว่าสุขีอัตตานังปริหารันตุความว่า ตรงนี้นะ ความว่า สัตว์ทั้งหลายเอาใส่สัตว์ทั้งหลายมาใส่สัตตามาก่อนเอาใส่สัตตามาเวลาแปลจะได้แปลไพเราะ สัตว์ทั้งหลายจง เป็นผู้มีความสุขนะเป็นออกมาจากตรงตวานะผู้มีความสุขออกมาจากสุขีนะ สัตว์ทั้งหลายใส่เข้ามานะ สัตว์ทั้งหลายจง เป็นผู้มีความสุข ยังอัตภาพ
ให้เป็น
ให้เป็นไปเถิด อันนี้ก็เหตุกัดเป็นเหตุกัดวัตยันตุเป็นเหตุกัด อันนี้ก็ เป็นผู้มีความสุขรักษาตนเถิดใช่ไหมเวลาเราแปลใช่ไหม ในเวลาแผ่เมตตา จงเป็นผู้มีความสุขรักษาตนเถิด คำว่าตนในที่นี้ท่านอธิบายด้วยคำว่า อัตภาวัง อัตภาพนั่นเองนะ คำว่าตน ดังนั้นคำว่าสุขีตัวนี้เวลาท่านอธิบายเวลาแปลเป็นวิกติกตา ขอให้แปลเป็นวิกติกตา เป็นผู้มีความสุขยังอัตภาพให้เป็นไปเถิด เห็นไหม สัตว์ทั้งหลาย จงแปลรวบเลยนะแปลอาบเลยนะจง เป็นผู้มีความสุขยังอัตภาพให้เป็นไปเถิด อ้าวต่อไปอีก ในที่นี้มันมีคำว่า ต่อไปนะเราตรงนู้น สัมพันธ์ตรงนู้นนะ บัณฑิตหรือว่านักศึกษาก็ได้ตามสะดวกนะบัณฑิตพึงทราบความสัมพันธ์แห่งคำ ในคำว่าอเวราเป็นต้นอย่างนี้ ว่า นะทีนี้ก็มีคำถามรู้ได้ยังไงว่ามาเปิดตรงนี้ ใช่ไหม โยมสงสัยไหม รู้ได้ไงว่าเปิดตรงนี้ ไม่ตั้งอัดเหรอ <laughs> ไม่ตั้งอัดเหรอ เอามาดูนะให้ข้อสังเกตไว้ที่มาเปิดตรงนี้เอามาดูคำอิติตรงนี้นะมาดูอิติตรงนี้ มาดูนะข้างหน้าของอิติคืออะไร ทัสสิตัง ทัสสิตัง ในปฏิสัมภิทามรรคเนี่ยเวลาอรรถกถาพูดถึง เพราะฉะนั้นกิริยาคำว่าทัสสิตังในเลขในเนี่ยจะต้องเป็นใครก็คือต้องเป็น ใครเป็นคนพูด
พระผู้มีพระภาคเจ้า
นะ เป็นปฏิสัมภิทามรรคนะปฏิสัมภิทามรรคนี่ใครเป็นคนพูดใครเป็นคนแสดง ก็คือภาษาลีบุตรนะ ภาษาลีบุตรนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยอยู่ในเลขในอยู่ในเลขใน อรรถกถา อรรถกถาเป็นคนพูด เพราะฉะนั้นกิริยาในเลขในพวกนี้ก็ต้องเป็นภาษาลีบุตรนะเป็นภาษาลีบุตรทีนี้มีคำว่าทัสสิตังอยู่ด้วย ลองไล่ไปข้างหน้ามีไหมทัสสิตะมีไหมข้างหน้าไล่ไปไล่ไป ไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยอ้าวทัสสิโตเอามีทัสสิโต มีอีกไหม มีอีกทัสสิโตมีทัสสิโตตรงเนี้ยจนมาถึงตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นประโยคพวกเนี้ยมันเข้ากับทัสสิโต มันเป็นประโยคของทัสสิโตตัวแรกเพราะฉะนั้น นะ เพราะฉะนั้นเวลาแปลก่อนจะแปลตรงเนี้ยนะต้องไปเปิดตรงนู้นก่อนนะวจนะสัมพันโตก่อน วจนะสัมพันโตก่อน นะเป็นตัวบ่งบอกคือตัวเนี้ยเป็นตัวบ่งบอกทัสสิตังตัวเนี้ยเป็นตัวบ่งบอก เพราะฉะนั้นประโยคข้างหน้ามีทัศนะมีทัสสิตะกี่ตัวก็ นะ ต้องมาเปิดตรงนี้ ต้องมาเปิดตรงนี้ เข้าใจไหม <laughs> หวังว่าคงจะรู้เรื่องนะ มันมีคำว่าทัสสิโต หนึ่งตัวทัสสิโตสองตัวตัวนี้ก็ต้องใส่ทัสสิโตไปอีกหนึ่งตัว นะ มีตัวข้างล่างเป็นทัสสิตัง เพราะเป็นไปตามเพราะอะไรเพราะ กิริยามันต้องตามประธานประธานเป็นนปุงสุกลิงมันก็เป็นทัสสิตัง เพราะฉะนั้นมีทัสสิตะโย1 2 3 4มี4ตัว เพราะฉะนั้นก็ไปแปลทัสสิตะตัวแรก เพราะฉะนั้นต้องเปิดตรงนี้นะวจนะสัมพันโทนะต้องเปิดตรงนี้นะต้องเปิดตรงนี้ ถ้าใครไม่เปิดตรงนี้เราแปลเข้าไปเลยกินสัมพันธ์กินสัมพันธ์ มันเอถะตัวนี้ก็โยกคำว่าในที่นี้มันมีกี่บทมันมีกี่บทมีอเวลาด้วย มีอภยาปัญชาด้วย มีอนีคาด้วยแล้วก็มีสุขียตนังปริหารันตุด้วยเพราะฉะนั้นเอถะตัวนี้ เอาคำว่าอเวราธิเข้ามา อเวราธิสุ ถ้าจะใส่เข้ามาต้องใส่อเว ราธิสุ ในคำว่าอเวราเป็นต้นนี้ เข้าใจไหม เวลาแปล เพราะฉะนั้นตรงนี้เปิดเข้าตรงนี้นะเปิด ตรงนี้นะก่อนจะแปลพวกนี้ นะตรงเนี้ยเข้ากับเวทิตโพหมดเลยเนี่ยนะเข้ากับวัจนะสัมพันโทเวทิตโพหมดเลยพวกนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ระวังให้ดี เราอีกพึงทราบความสัมพันธ์แห่งถ้อยคำ ในคำว่าอเวราเป็นต้นนี้ อย่างนี้ว่าเข้าไป ตอนนี้ก็ใส่พระสารีบุตรเข้ามามีประธานอยู่แล้วอันนี้มีประธานอยู่แล้วนะ ใส่พระสารีบุตรเข้ามานะ อันนี้ก็ไม่ได้ตั้งอัดเมื่อไม่ได้ตั้งอัดก็แสดงว่าแสดงแล้วด้วยคำว่าจะมองหาแสดงแล้วด้วยคำว่าแสดงว่าตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ใส่ประเทนะก็ใส่วัจเนนะเข้าไปหรือว่าประเทนะเข้าไปก็ได้ ใส่เข้าไป ต้องโยกมาเองนะภาษาลีบุตร นะ อันหนึ่งพระสารีบุตรแสดงความไม่มีเวร เพราะอาศัยคนเหล่าอื่นที่เนื่องด้วย ตน และเพราะอาศัย คนนอกนี้ ผู้เนื่องด้วยผู้อื่น ด้วยบทว่าอเวรา ได้ไหม จะตัวนี้เป็นนิบาตต้นข้อความส่วนจะสองตัวนี้รวบบท เข้าใจไหม หรือใส่คำว่าก็ก็ได้หรืออันหนึ่งก็ได้ตามสะดวกนะ ก็พระสารีบุตรแสดงความไม่มีเวร นะเพราะอาศัย คนเหล่าอื่นที่เนื่องด้วยตน ที่เนื่องกับตนนั่นเอง และเพราะอาศัย คนนอกนี้ที่เนื่องด้วยผู้อื่น ด้วยบทว่าอเวรา ทีนี้ก็แสดงอีก
เพราะ ความ
แสดงความไม่มีความคับแค้น อัปยาพาทะแปลว่าความคับแค้น ความคับแค้น มีอะไรเป็นมูล ตะตัวนี้จะโยกอะไรมา ตะตัวนี้ต้องโยก ข้างหน้ามา
ไม่มี
นะตะตัวนี้ต้องโยกอเวระมาอเวรามา ต่ออีก แสดงความไม่มีความคับแค้น ซึ่งมีความไม่มีเวร มีความไม่มีเวรนั้นเป็นมูล เพราะหาเวรไม่ได้
ด้วย
หรือว่าเพราะไม่มีเวรก็ได้ ด้วยบทว่า
อัพยาปัชฌา
ใส่ประเทนะเข้าไปด้วยบทว่าอัปยาปัชชาด้วยบทว่าอัปยาปัชชา ได้ไหม นะ ต่อไปอีกตัวนี้ก็เหมือนกันนะตัวนี้ก็จะเหมือนกันใส่อะไรเข้าไปใส่ประเทนะเข้าไปเหมือนเดิมนะเหมือนกัน เหมือนกัน
แจ้ง
แล้วข้างหลังเนี่ยต้องใส่อะไรเข้ามาต้องใส่ทัสสิโตเข้ามา เพราะเป็นอภาโวต้องใส่ทัสสิโตเข้ามา ต้องใส่มานะ แต่ยกเว้นในฐานที่เข้าใจนะไม่ใส่มาไม่ได้นะต่อไปอีก
แสดง
แสดงความไม่มีแต่ใส่ตัวดำๆหน่อยจะได้รู้ว่า
ทุก
เป็นประธาน แสดงความไม่มีทุกข์ มีอะไรเป็นมูลตะตัวนี้ต้องโยกอะไรมา
นี่
นะตะตัวนี้ต้องโยกความไม่มีความคับแค้นนั้นมานะ
พยายาม
อภยาปชาเนี่ย เวลาเขาแปลเวลาเขาอธิบายอภยาปชาน่ะอธิบายด้วยคำว่าพยาพาธะ เขาอธิบายด้วยคำว่าพยาพาธะ พยาพาธะแปลว่าความคับแค้น นะอาภาโวความไม่มี แสดงความไม่มีทุกข์ นะซึ่งมีความไม่มีความคับแค้น
เป็นมูล
นะอันมีความไม่อะไรนะ
มูลจะ
มีความไม่มีความคับแค้นนั้น
เป็นมุเป็นมูล
เป็นมูล เป็นมูล ซึ่งมีความ <laughs> จะแปลอะไรดี <laughs> ไม่มีมีทำไมมีเยอะจังเลย <laughs> อันมีความไม่คับแค้นนั้นเป็นมูล มีความไม่คับแค้นนั้นเป็นมูล ดีนะ ตะตัวนี้ต้องโยกอะไรมาต้องโยกตัวนี้มานะต้องโยกตัวนี้มา
ใช่ใช่
ความไม่คับแค้น ซึ่งมีความไม่คับแค้นนั้นเป็นมูล นั้น เป็นมูล มูลกะ ไปอีก เพราะไม่มีความคับแค้นด้วยบทว่าอนีคา คำว่าอนีคา อนีคาในที่นี้ท่านอธิบายด้วยคำว่าทุกขาภาวะ แปลว่าไม่มีทุกข์
ความ ทุกข์
ไม่มีทุกข์ ทำไมไม่มีทุกข์เพราะอะไร เพราะไม่มีความคับแค้นจึงไม่มีทุกข์ <laughs> จึงไม่มีความคับแค้นนั้นเป็นมูลจึงชื่อว่าไม่มีทุกข์ <laughs> ที่ว่าไม่มีทุกข์มีอะไรเป็นมูลเหตุ ไม่มีความคับแค้นนั้นเป็นมูล ต่อไปอีกตอนนี้ก็เหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็ใส่วัจเนนะเข้าไปเลยนะตอนนี้หลายบทตรงนี้เขาใส่วัจเนนะเป็นเลยนะคำวัจเนนะ แต่ว่าคำนะแปลว่าคำ แปลว่าคำ แสดงอะไรอีกแสดงการบริหารอัตภาพ
สภาพ
นะแสดงการบริหารอัตภาพโดยสะดวก เพราะไม่มีความทุกข์
ด้วย
ด้วยคำว่าสุ
สุขีอัตตานังป
อัตตานังปริหารันตุ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นคำทำไมไม่ใช้คำว่าบททั้งหลาย ในที่นี้เขาเรียกเป็นบทสรุปนะเขาเรียกบทสรุป เป็นบทสรุปคำว่าคำคำหนึ่งเนี่ยคำหนึ่งในทางพุทธศาสนาคำว่าคำหนึ่งก็คือประโยคหนึ่ง ประโยคหนึ่งก็คือต้องมีประธานมีกิริยาบริบูรณ์นั่นเป็นหนึ่งคำในภาษาบาลี คำพูดหนึ่ง เข้าใจนะ จบแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว แสดงการบริหารอัตภาพ โดยสะดวก เพราะความไม่มีทุกข์ ด้วยคำว่าสุขีอัตตานังปริหารันตุ จบ ข้อ65แปลได้ไหมตรงนี้ แยกไว้ให้แล้วเรียบร้อยใส่ไว้ให้แล้วต้องใส่